สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการยสตน
ยสตน
ยิ้มสวยต้องหนู
ความรู้คู่ความใคร่
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็มาดูเอง
จ๋า
ตอนนี้ไปโดนอะไรมา
อุ้ยตรงนี้เหรอ
นี่ด้วยสอง
โดนจูบมา
โดนจูบ
อ่า
พอดีเลยดันนี่รู้ไหมว่าการจูบเสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรบ้าง
อุ้ย ทำไมจ๊ะ อุ้ยน่าสนใจ
เฮ้ยทีผู้หญิงจูบแล้วตกใจแต่ทีผู้ชายจูบแล้วไม่เลยจ้ะ
อุ้ย ใครที่สงสัยว่ามันติดกันได้ยังไงเนาะเราก็ต้องมาดูก่อนว่ามันจะติดได้3วิธีก็คือ
กลไกของการแพร่เชื้อของการติดเชื้อ 3วิธี
ใช่ สามวิธี
จ้า
วิธีแรกก็คือ direct contact สัมผัสโดยตรง
ใช่ สัมผัสกันโดยตรงเนี่ยสมมติมีเชื้อกันตรงปากกับปากปุ๊บติดเลย
ใช่ อืมอืม
อันที่สอง
อันที่สองก็คือผ่านสารคัดหลั่ง
ผ่านสารคัดหลั่งเช่นแบบสารคัดหลั่งเช่นอะไรบ้างน้ำลายน้ำเมือกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเช่นแบบจูบกันหรือลงลิ้นเลียก้นอะไรประมาณนี้จ้ะ
อืมจ้ะ
อันที่สามก็คือ
ทางเลือก
ทางเลือด
จ้ะ
การจูบเนี่ยนะนี่การจูบมันคือการเอาริมฝีปากมาประกบหรือบรรจบกับริมฝีปากด้วยกันหรือบริเวณผิวหนังอื่นๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นบนผิวหนังบริเวณดวงตาเช่นจูบตาจูบปากจูบตรงหัวแบบชุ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 บหัวโมงอย่างเงี้ย
อืม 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 อุ้ย อ๋อ
แอบแหกบานจูบก็ได้
เออได้แรงนะ
รักมากคุณต้องแบบแหกบานดม
แหกวานดม
คราวนี้เนี่ย ต่างๆนานาเกี่ยวกับการจูบ
จ้ะ
คราวนี้ถามว่าจะติดอะไรเนี่ยต้องมาดูอีกว่าจูบแบบไหนอีแดนนี่ก็คือว่าในการจูบก็ต้องดูว่า
อืม อืม
จูบกันแบบจุ๊บๆเหมือนที่แดนนี่บอกหรือเปล่าแล้วเอ้ยแบบหรือจูบแบบ
จ้ะ
open mouth จูบปากอ้าปากแลกลิ้นแบบ French kiss หรือบางคนจูบทีนึงลิ้นล้วงไปถึงไส้ติ่งเลยจ้ะแดนนี่
อืมอืม ได้นะ
เคยโดนไหม จูบทีนึงล้วงมันล้วงไปถึงนี่ถึงไส้เลยจ้ะแดนนี่แบบโอ้
อืม เออ
my god
ฟิน
สะท้านไปหมด คราวนี้จากการจูบแบบต่างๆเราจะมาติดอะไรได้บ้างเมื่อกี้แดนนี่บอกว่ามี
อืม มา ซิฟิลิส
ซิฟิลิสเรามาดูรูปกันเลยปิ้งนี่จ้ะรูปของ
อ่า อ๋ออ๋อ <laughs> โอเค
ปากนี้มีแผลซิฟิลิสเห็นไหมจ๊ะ
อุ้ยใช่
อ่ะเรามาดูจ๊ะ
อุ้ยใช่
อ่ะเรา อันที่สองปิ้งปากนี้เป็นซิฟิลิสเหมือนกัน
ใช่
มีซิฟิลิสเหมือนกันแต่เห็นไหมว่ามันอยู่ด้านในคือถ้าเกิดไม่เปิดออกมาวันดีคืนดีเนี่ยเห็นแผลนี้ไหมไม่เห็นแล้วความสำคัญของแผลซิฟิลิสคือทำไมแดนนี่
มี อืม โอ้ยไม่เห็นอืม
แผลซิฟิลิสมันไม่เจ็บอีคนเป็นแผลจะรู้ไหมว่าตัวเองมีแผล
มันไม่เจ็บ ไม่รู
ไม่รู้ถ้าเกิดไม่ได้แหกปากมาดูเฮ้ยไม่รู้เลยอะแก
้ เออใช่
คราวนี้อะไรอีกติดซิฟิลิสติดได้แน่ๆ
อืม จ้ะ
เฮ้ยติด HIV ได้ป่ะจากการจูบอะ
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะโอกาสเป็น
ใช่
0% อยู่เนาะ
อืม
คราวนี้มีอะไรอีกที่ติดได้จากการจูบแดนนี่
มีอะไรอีกนะก็จะมีพวกเริม
อุ้ยเริม
อืม
นี่เชื้ออะไรนะ
เฮอร์พีส
Herpes simplex
เฮอร์พีสซิมเพล็กซ์
เชื้อเริมก็จะเป็นไวรัสเริม
อืม
คืออย่างนี้เลยแบบพอเป็นเริมนี่นะจ๊ะตอนแรกแบบเป็นคันยุกยิกยุกยิกยิกตรงริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือแบบบางทีตรงจูตรงจีมก็ได้ตรงก้นก็ได้
จ้ะ อืม
ก็พอคันปุ๊บแล้วมันจะแตกออกมาเป็นตุ่มใสๆปุ๊บอย่างนี้เลยแบบปุ้งเงี้ย แตกเป็นตุ่มใสๆนั่นนี่
จ้ะ
ซึ่งในน้ำใสๆพวกนี้มันจะมีตัวไวรัสเริมอยู่คราวนี้พอเขามีปุ๊บแล้วถ้าเกิดมาจูบแดนนี่แล้วน้ำมันแตกออกมาโดนแดนนี่แดนนี่ก็ติดเริมไปเลยหรือคราวนี้ต่อมาพออีตรงเม็ดเล็กๆๆๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ โอ้ย อ๋อ อืม
พอมันบางทีแบบคันๆใช่ไหมก็ไปเกาพอเกาปุ๊บแตกตามรูปนี้เลยจ้ะ
อืมจ้ะ อ๋อ
รูปนี้เลยพอติดปุ๊บพอเป็นแผลปุ๊บไอ้ตรงก้นแผลนี่แหละที่มีซีรั่มมีน้ำใสๆเนี่ยก็มีเชื้อไวรัสอีกถ้าเกิดเผลอไปโดนไปจูบเอาก็ติดเริมจ้าสรุปติดกี่อย่างแล้วแดนนี่
จ้ะ อืม อ๋อ ติดอีกอืม
กี่อย่างแล้ว
สองแล้ว
สองอย่างแล้วนะซิฟิลิสแล้วนะเริมนะ
อืม แล้วก็เริ่มอ่ะ
อ่ะอะไรอีกแดนนี่ที่ติดจากการ
ต่อไปก็จะมี ก็จะมีเชื้อ HPV
HPV ภาษาไทยคืออะไรจ๊ะหูดหงอนไก
หงอน่ไก่
มันคือเชื้อไวรัส Human Papilloma Virus ที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่
อืม อืม อืม
อีหูดหงอนไก่เนี่ยมันก็ชอบเป็นตรงผิวหนังอีกเหมือนกัน
จ้ะ
สมมุติว่าเป็นตรงผิวตรงหนังจริงหนังจูบอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
แล้วแบบดันนี่ไปจูบมาปุ๊บเป็นยังไงล่ะติดมาเลยคราวนี้
ติดเลย
หน้าตามันเป็นยังไงตามรูปนี้จ้ะปิ้ง ก็คือว่าอันนี้เป็นหูดที่แบบหูดหงอนไก่ที่เป็นตรงปากนะจ๊ะแล้วก็อันนี้มีอีก
จ้ะ
ปิ้ง นะจ๊ะเป็นหูดที่เป็นตรงผิวหนังบริเวณอวัยวะเพศชายนะจ๊ะมีอีกตรงก้นแต่นี่เนี่ยรูปนี้เลยเอ้ยรูปนี้เลย
อ่า อุ้ย อุ้ย
ก็คือถ้าเราแบบเอาปากไปจูบโดนปุ๊บเป็นไงจ๊ะติดเลยจ้ะอ่ะมีหูดมีเริมมีซิฟิลิสมีอะไรอีก
เออ อืม แล้วก็จะมีไวรัสตับอักเสบบ
ถูกีต้องจากทางการจูบเนาะ
จากการ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่แบบเป็นตัวที่พิเศษมากๆน่าจะไม่ค่อยได้ยินกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้จัดเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะน้องแดนมันชื่อไวรัส
หรอ
EBV หรือว่า
EBV
Epstein-Barr virus ชื่อเก๋มากใช่
อืมเอสตันบาย
ใช่ก็ Epstein-Barr virus นอกจากนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เราจะอาจจะเคยรู้กันว่าเขาจะสอนว่าเฮ้ยหนองในหนองในเทียมในพวกนี้อี gonorrhea chlamydia เนี่ยไม่ติดทางการจูบหรอก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ปี 2017 ที่ผ่านมาจริงๆแล้วมันก็นานแล้วเนาะเขามีการวิจัยกันในเมลเบิร์นในออสเตรเลียมาเอามาคนมาเป็นพันคนเลยแล้วก็จากคนที่บอกว่าจูบอย่างเดียวจากการมีเซ็กหรือว่า
อืม อืม
oral อย่างเดียวหรือบางคนที่แบบทั้งจูบทั้ง oral ด้วยเนี่ยเขาเอามาดูกันว่าโอกาสที่คนพวกนี้เนี่ยการติดเชื้อของคนพวกนี้เนี่ยมันมากแค่ไหนเนาะ
อ่า อ่า
แล้วปรากฏคือกลุ่มที่บอกว่า oral อย่างเดียวหรือจูบอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ก็มีคนที่ติดเชื้อหนองในขึ้นมาได้
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นข้อสรุปขึ้นมาว่าการจูบทำให้ติดเชื้อหนองในได้ด้วยเดนนี่
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรทำยังไงดีเราควรแบบ บอกว่าอุ๊ยเธอไม่ต้องไปจูบอย่าจูบพร่ำเพรื่อนะได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้หร้อใช่ไหมคนมันต้องจูบถูกไหมแบบบาง่ทีดันนี่ไปเที่ยวตามผับแล้วเจอผู้ชายมาจีบหล่อๆไง
ใช อ่า อืม
หรือคนแบบอุ๊ยหน้าตาดีจังเลยชอบคนนี้จูบหน่อยได้ไหม
เออ เราก็ไม่ได้จะไปเปิดปากเขาดู
แล้วแบบยังไม่ทันถามเลยจูบแล้วเอ้ยใช่ไหม
เออ ใช
เราจะบอกให้คนไม่จูบกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
่ อืม
เราต้องบอกว่าไงดีคือถ้าเกิดเราจูบเรามีเซ็กนั่นนี่โน่นก็ตรวจทุกๆ3 เดือนสิจ๊ะ
อืม
แต่สำคัญคืออย่าตรวจเฉพาะ HIV แต่นี่ให้ตรวจอะไรด้วย
จ้ะ ไปตรวจซิฟิลิสด้วยไวรัสตับอักเสบบีเนาะแล้วก็อาจจะมีการตรวจเริมด้วยก็ได้ใช่แล้วแต่ว่าตัวเองเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยยังไงก็ลองประเมินตัวเองแล้วลองมาคุยกับคุณหมอหรือผู้ให้คำปรึกษาดูอีกทีหนึ่งก็ได้
อืม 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 เริม ใช่จะมาเจอดันนี่ที่ clinic เลยก็ได้จ้ะ
ได้
คราวนี้มีคำถามจากทางบ้านดันนี่เขาถามว่า
อุ้ยคำถาม ถามว่าอะไร
อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยค่ะถามว่าอะไร
ร้อนในร้อนใน
ไหนนะอ๋อ
อ๋อ
ก็ที่แดนนี่อ่านมาเป็นยังไงนะแผลร้อนในอ่ะ
อ่า แผลร้อนในก็คือ
เขียนไว้ตรงนั้นอ่ะ ถามว่าถ้าเกิดว่าผมมีแผลร้อนในอยู่ในปากเนี่ยแล้วไปจูบหรือไป
ว่า อืม
oral sex กับคนอื่นเนี่ย
จ้ะ
จะมีโอกาสติดเชื้อติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
อ๋อแดนเคยอ่านมาคุณหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเรามีร้อนในในปากจะเพิ่มโอกาสเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อเนี่ยได้มากถึง3-4เท่าเลยสำหรับ STD
อืม อ๋อ ครับ จ้า ถูกเลย ใช่ก็คือว่าพอมีแผลปุ๊บก็คือว่า
อืม
ผิวหนังมันเปิดใช่ไหมพอผิวหนังเปิดปุ๊บมีแผลมีเลือดปุ๊บโอกาสจะติดเชื้อที่เชื้อโรคมันจะเข้าไปเนี่ยก็ง่ายขึ้นอีกหลายเท่า
จ้ะ อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องระวังคือแผลเนี่ยมันเกิดได้แบบหนึ่งเกิดเอง
อืม
สองทำตัวเองสาม
จ้ะ
มีโดนอย่างอื่นมากระทบใช่ไหมจ๊ะเกิดเองเช่นแบบแผลร้อนในเนาะ
อืมจ้ะ อืม
ก็เกิดเป็นแผลขึ้นมาหรือว่าเกิดมาจากมีอย่างอื่นมากระทำเช่นแบบติดเชื้อขึ้นมาใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ อืมใช่
หรือว่าแบบติดเชื้อหรือโดนกระทบกระแทกอะไรเงี้ยก็เกิดเป็นแผลขึ้นมาได้ใช่ไหมอีกอันนึงก็คือว่าถ้าเกิดแบบกัดลิ้นกัดปากใช่ตอนเคี้ยวข้าวอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราพยายามทุกครั้งที่แปรงฟันเสร็จแล้วทุกวันอย่างน้อยเปิดปากตัวเองดูหน่อยว่าเอ้ยมีแผลไหมมีเลือดออกตามไรฟันไหมทุกอย่างดูปกติดีหรือเปล่านะจ๊ะสำรวจตัวเองทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคน
อืม อ่า อืม อืม มีข้อสงสัย
สงสัยอะไรจ๊ะแดนนี่
จากทางบ้านเหมือนกัน
จ้ะ
เขาบอกว่างั้นถ้าเกิดคนที่ใส่เหล็กดัดฟัน
อืม
ก็จะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่าคนที่ไม่ได้ใส่เหล็กดัดฟันใช่ไหม
คือปกติเวลาดัดฟันมันก็มีวัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
ที่ไปขูดกระทบกับเยื่อบุช่องปากอยู่แล้วทำให้เกิดแผลได้ง่ายขึ้น
จ้ะ อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ดัดฟันก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันในเรื่องของการจูบหรือว่าการ
จ้ะ
oral sex เพราะบางทีดัดฟันแล้วมันก็ไปครูดปึ๊บมันก็แบบอุ๊ยเป็นแผลขึ้นมาได้เลยจ้ะ
อืม อ่า
รับไปเลยสร้อยคอ dog tag จากคุณหมอและน้องแดนนี่ แค่แชร์ก็มีลุ้นแล้ว
ใช่ เราจะประกาศผู้โชคดีนะครับ ผ่านคอมเมนต์ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย